Det ser ut som det er sommer på
อยากจะสับ มีลมค่ะทุกคนมันมีลมมันมีลมนะคะ มันมีลมแต่ว่า เอ่อถามว่า ต่างจากเรือที่เราไปที่ Full Line คราวก่อนไหม วันถือว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแค่เรือลำนี้มันใหญ่กว่า มันมี เก้า ชั้น มีเอ่อมีดิวตี้ฟรี มีขายแอลกอฮอล์ มีขายอาหาร แต่อันนี้พิเศษขึ้นคือมีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะคะคุณ ดิฉันก็ซื้อ ดิฉันก็โดนเสียตังค์อีกแล้วหนึ่งรอบค่ะ กรุบกรุบนะคะ กรุบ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  นิดนึง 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 ดี ทุกคนต้องเข้าใจว่าดิฉันเป็นเมียฝรั่งบ้าซื้อนะคะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ค่ะ โอเคอยู่ หนาวอยู่ค่ะทุกคน วันคิดว่าวันจะไอ้นี่ได้ แต่วันก็ต้องใส่แจ็คเก็ตจนได้นะคะ เพราะว่า อากาศ อากาศแย่อยู่ค่ะ อากาศแย่อยู่ แต่ว่าก็สวยค่ะ มันแดดมันเพิ่งออกนะคะ ทุกคน แดดเพิ่งออก วันก็เลยเพิ่งได้ออกมานี่แหละค่ะ แต่เดี๋ยววันพาไปดูตรงอื่นๆอีกนะคะ ว่ามีอะไรแตกต่างจากเรือลำที่แล้วที่เราเคยมาไหม เดี๋ยววันจะพยายามถ่ายข้างในให้ดูนะคะ เนื่องจากคนมันเยอะมาก วันเลยไม่อยากเสี่ยง <laughs> ที่จะถ่ายข้างในนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนเข้าใจข้าพเจ้านิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ โอเค น่ามาอีกนะคะ น่ามาอีก น่ามาอีก เดี๋ยววันจะ คือเนื่องจากในเรือวันไม่สามารถที่จะถ่ายอะไรเยอะได้นะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็ เอ่อ วันคิดว่ามันไม่ควรนะคะ ก็เลยวันก็เลยไม่ถ่ายในในเรือมานะคะ วันก็เลยออกมาถ่ายด้านนอกนะคะ วันก็เลยมาถ่ายด้านนอกให้ดูนะคะ เดี๋ยววันจะถ่ายรอบๆบนชั้นดาดฟ้าแล้วก็บรรยากาศ นอกเรือให้ดูนะคะ ทะเลสวยมาก วันนี้มีแดดโชคดีมาก ตอนขึ้นเรือแบบว่ากลัวมากว่าว่าจะไม่ได้คลิปแน่วันนี้นะคะ สรุปก็ได้คลิปวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยววันจะถ่าย บรรยากาศรอบๆไปให้ดูนะคะทุกคน
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love Can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
สรุปเรือลำนี้ไม่ได้ฟรีนะคะทุกคน สรุปไม่ได้ฟรีนะคะ เรือลำนี้ก็คือบวกค่าเรือค่ารถ คนสองคนรถหนึ่งคันบุฟเฟ่สองคนนะคะ ก็สรุปคุณสามีจ่ายไปประมาณแปดร้อยโครนนะคะทุกคน แต่ถามวันว่า คุ้มไหมวันว่ามันวันว่าคุ้มค่ะ เพราะว่า อาหารเยอะ มีกิจกรรมให้เล่นเยอะอยู่ แต่ว่าวันนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนเรือมันมันมีคลื่นนะคะ ก็เดินก็นิดหน่อยแต่ว่าวันไม่ไม่เมาเรือนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้เราแค่มาส่งข่าวว่าเมื่อกี้ข้อมูลดิฉันผิดพลาดดิฉันนึกว่าไม่ได้จ่าย ไม่ได้เอ่อไม่ได้จ่ายค่าเรือ ค่าคนสรุปว่าจ่ายนะคะ เพราะว่าค่าอาหารตกคนละสองร้อยเก้าสิบเก้าโครนสองคนก็หกร้อยก็ตีซะว่าค่าเรือค่ารถก็สองร้อยโครน ทั้งสองคนนะคะก็ถือวันวันก็ถือว่ามันมันก็ยังถูกอยู่นะคะทุกคนมันก็ยังถูกอยู่ นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาที่เมืองซันเดอร์ฟูลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเรือเรามันจะจอด เดี๋ยวเรือเราก็จะจอดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้น
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love.